สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับกับคำถามนะครับที่ มีท่านผู้ติดตามนะครับถามมานะครับว่าการเทียบเสียงขลุ่ยด้วยจูนเนอร์ กับ หูนะครับ อันไหนดีกว่ากันนะครับก่อนอื่นนะครับต้องต้องขอ อ่า เรียนทุกท่านอย่างนี้นะครับเพื่อความเป็นกลางนะครับ คือถ้าเราจะเทียบด้วยตัวเราเองนะครับ เราจะใช้ตัวไหนเทียบก็ได้ทั้งนั้นนะครับถ้าเรามีความเข้าใจใน ในการเทียบ ในสิ่งนั้นดีนะครับเป็นอย่างดีก็คือ ไม่เกิดความคลาดเคลื่อนในการเทียบนะครับระหว่างหูใช้หูเทียบ หรือว่าใช้เครื่องเครื่องมือในการเทียบอย่างนี้นะครับ ถ้าเราทำด้วยตัวเราเอง นะครับมีความเข้าใจในตัวเราเอง ได้ทั้งสองอย่างครับจะใช้หูเทียบก็ได้นะครับถ้าเรามีความชำนาญทักษะในการฟังในการแยกเสียงหรือการเทียบเสียงเนี่ยนะครับใช้หูเทียบก็ได้นะครับแต่ก็เทียบกับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเทียบกับเครื่องดนตรีหรือว่า เทียบจากความเคยชินอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดที่ ยังไม่มีความชำนาญนะครับแล้วก็ยังไม่มีความ เข้าใจในเรื่องของทักษะการฟังการแยกเสียงนะครับสิ่งที่ จะทำให้ทุกท่าน เทียบได้ง่ายที่สุดก็คือจูนเนอร์ครับหรือว่าเครื่องตั้งเสียงนะครับเครื่องเทียบเสียงนั่นเองนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์หรือว่าเครื่องดนตรีอื่นๆอะไรก็ตามเขาก็จะใช้ตัวนี้นะครับเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมจูนเนอร์ถึงถูกนำมาใช้เทียบเสียงมากกว่าการใช้หูหรือการใช้ประสบการณ์ในการเทียบนะครับ เหตุผลหลักๆก็คือปัจจุบันนี้นะครับเราอยู่ในยุคของ ยุคนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับซึ่งเป็นยุคที่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เป็นส่วนใหญ่เลยไม่ว่าจะ สายไหนวงการไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการแพทย์นะครับ วงการตำรวจนะครับ วงการการศึกษาไทยหรือว่าวงการดนตรีนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ใช้เครื่องมือนะครับทางวิทยาศาสตร์เข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นอย่างเครื่องดนตรีเนี่ยยกยกตัวอย่างง่ายๆนะครับโดยหลักๆเราก็จะใช้เครื่องในการเทียบจูนนะครับเพื่อให้มีค่ามาตรฐานเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างวงการตำรวจอ่ะก็ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมา ทำงานร่วมไม่ว่าจะเป็น อ่าเราจะวัดแต่เครื่องวัดนะครับวัดแต่เครื่องวัดนะครับก็จะเป็นพวกอ่าเครื่อง ตรวจ จับควันดำนะครับเครื่องตรวจ เสียงท่อ รถนะครับที่มีความดัง เกินกว่าค่าที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออื่นอีกอย่างเช่นเครื่องตรวจจับอาวุธหรือยาเสพติดอะไรพวกนี้เป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ทั้งสิ้นนะครับอย่างเครื่องมือการแพทย์ก็จะเป็นพวกเครื่องเอ็กซเรย์นะครับเครื่องอัลตราซาวด์อะไรต่างๆที่เป็นที่เป็นวิทยาศาสตร์เครื่องวัดความดันอะไรพวกนี้นะครับนี่ผมเปรียบเปรียบให้ทุกท่านได้รับชมว่า ปัจจุบันเนี่ยครับ เรา อยู่ในยุคที่ เป็นยุคที่ทันสมัยนะครับก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนี่แหละมาเป็นตัวชี้วัดนะครับเป็นตัวตรวจสอบสิ่งต่างๆนะครับและทีนี้ กับขลุ่ยเรานะครับอย่างขลุ่ยเนี่ยเสียงสากลคีย์ C แน่นอนเราต้องมีเครื่องวัดว่ามันเป็นคีย์ C ไอ้ส่วนเรื่องลมเนี่ยผมก็เคยพูดไว้หลายคลิปในคลิปของการสอนก็ดีหรือการ วิธีการเทียบเสียงก็ดีว่าลม ของคนเป่าใหม่โดยปกติก็จะจับจับ จุดโฟกัสลมไม่ค่อยได้นะครับก็จะมีเสียง ที่เป่าแบบถอนหายใจทำให้โน้ตมันไม่แตะบ้าง บางคนก็จะเป่าเกิน เสียงจนเสียงต่ำไม่มีกลายเป็นเสียงสูงนะครับเราก็จะให้เช็คอยู่ที่ลมสามระดับก็คือต้นกลางหนักอย่างเงี้ยครับ ลมไหนที่ฟังแล้วมันไพเราะแล้วก็มันไม่ฝืน อันนี้คือลมที่อยู่ในระดับที่พอดี คือเราไม่ต้องตะเบงลมขึ้นไปแล้วเราก็ ฟังแล้วเสียงโน้ตมันไม่ไม่แผ่วไม่ ต่ำไป อันนี้มันมันเป็นเสียงที่ไม่ปกตินะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้อง เอ่อเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝนนะครับ ซึ่งขลุ่ยเนี่ยเราใช้จูนเนอร์ใช้เครื่องตั้งนะครับ เราไม่ใช้หูฟังหรือหูเทียบกับเครื่องดนตรีอื่นนะครับอันนี้เนื่องด้วยว่าเราจะทำในจำนวนหลายๆหลายๆเรา นะครับแล้วก็ใช้ในคนหลายๆคนนะครับและใช้ร่วมกับผู้อื่นด้วยอย่างเช่น backing track นะครับใช้ร่วมกับดนตรีเราต้องมี บรรทัดฐานในการที่จะ ตั้งเสียงนะครับที่จะวัดเสียงให้ค่ามันเท่ากันนะครับอย่างปัจจุบันนยกตัวอย่างง่ายๆเราก็มีอันนี้เป็นเครื่องวัดอันนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะฮะเวอร์เนีย วัดเป็นมิลนะฮะซึ่งจะมีความละเอียดมากกว่านี้ก็คือเป็นดิจิตอลนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือที่มีความจำเป็นในการทำขลุ่ยอีกชนิดหนึ่งซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นระยะหรือว่าตัวรูอะไรต่างๆรูพวกนี้นะครับเราก็มีความจำเป็นทั้งสิ้นนะครับที่ จะวัด วัดว่า รูแต่ละรูมีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ ควรที่จะใช้ขนาดเท่าไหร่ ก็ต้องมีการวัดหมด ไม่ว่าจะเป็นระยะปากนกแก้ว หรือขนาดของปากนกแก้วประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งเครื่องมือที่ต้องใช้ เราไม่สามารถที่จะใช้กาตาขออภัยครับ เราไม่ไม่สามารถที่จะใช้ตาของเราเนี่ย นะครับ กะได้นะฮะ และนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งคือ ตาชั่ง ตาชั่งดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็มีความจำเป็นที่ จะใช้ ในการชั่งน้ำหนักนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะกะ ว่าน้ำหนักเท่านี้เป็นเท่านี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งเราทำแบบนี้นะครับ เป็นปกติอยู่แล้ว นะครับ อย่างเนี้ยนี่ก็เป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดก็คือตัวที่เราจะต้องจะต้องวัด ขนาดความยาวความกว้างความใหญ่อะไรยังไงนะครับ ซึ่งมันจะมีความเที่ยงตรงกว่านะครับ ทีนี้ลูกค้าสอบถามมาเนี่ยผมก็ ตอบเป็นสองในนะครับว่า ถ้าทุกท่าน จะ ใช้หูเทียบนะครับ เพื่อตัวท่านเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำขลุ่ยการเช็คขลุ่ยการอะไรก็ดีนะครับทำได้ครับ แต่ท่านจะเอาวิธีนี้นะครับไปใช้กับคนหมู่มากไม่ได้เลยนะครับ ไปใช้กับ อะไรที่เป็นจำนวนมากที่และต้องเหมือนกันทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นไปโดยความยากลำบากนะครับ เพราะ หู ของคนเรานะครับ มันมี เขาเรียกว่ามันมีความ แม่นยำไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็หู แยก เสียงไม่ได้ นะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนหลายๆคนเป่าขลุ่ยผิดคีย์ เป่าจนจบเพลงเลยครับ แล้วผิดนี่ผิด บางครั้งผิดเยอะเลย ไม่ใช่ครึ่งเสียงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ว่าหูเราเนี่ย ถ้าจะมาใช้เทียบเสียงเนี่ย มันเป็นไปได้โดยยาก ต้องเป็นคนที่มีความชำนาญจริงๆนะครับ ใช้สอนให้เป็น ทางเดียวกัน ให้ไปแบบเดียวกัน ยากกว่าการใช้เครื่องเทียบนะครับ เครื่องจูนนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเครื่องจูนเนี่ยบางครั้งก็จะเป็น แล้วแต่ตั้ง แต่ในประเทศไทยเราส่วนใหญ่เนี่ยตั้งขลุ่ยในตั้งเป็น สี่สี่ศูนย์ นะครับ สี่สี่ศูนย์ อย่างตัวนี้ก็จะตั้งเป็น สี่สี่ศูนย์ ถ้าถามว่าตัวตัวเครื่องอย่างเงี้ยมันไม่ตรงนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันใช้ไม่ได้มันไม่ตรงนะครับ ก็คงไม่มีวิธีอื่นที่มันจะดีกว่านี้นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า เราใช้วัสดุที่เป็นไม้นะครับ อันนี้คือขลุ่ย พี วี ซี เราใช้วัสดุที่เป็นไม้ไม้เนื้อแข็งนะครับ ที่ขนาดตัวนอกเท่ากันก็คือ ยี่สิบสอง มิลเนี่ย และเจาะรูในเท่ากันนะครับ สิบหก มิล ความยาวเท่ากัน สี่สิบสี่ เจาะสเกลเดียวกันเลย แต่ปรากฏว่ามวลไม้ มีความ หนาแน่นมากกว่าขลุ่ย ก็คือชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ย ตัวขลุ่ยสมมติตัวขลุ่ยมี หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตัวไม้มี หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ อันนี้ด้วยประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับ ค่าเสียงเปลี่ยน นะครับ ค่าเสียงเปลี่ยน แล้วก็ถ้าเป็นไม้ที่พวกไม้ไผ่พวกมวลเบาอะไรพวกนี้ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ค่าเสียงเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็มีความจำเป็นอย่างเช่นว่า ขลุ่ยใช้ท่อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่นิดเดียวเองนะ บางครั้งใหญ่แค่มิลเดียวเอง มิลเดียวนี่มองด้วยตาเปล่าแทบจะไม่รู้ เสียงก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยฮะ เสียงไม่ใช่เสียงเดิมเจาะสเกลเดิมนะครับ อันนี้นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกิดจากการคำนวณ ต้องเกิดจาก การวัดการอะไรทั้งหมดครับ การเทียบเป็นองค์ประกอบทั้งหมด เราจะมาใช้หูเทียบหรือกะเอาเนี่ย มันมันคงไปได้ยากนะครับ ถ้ากะรวมๆกันสมมติว่า คนหนึ่งเป่าเสียงหนึ่งคีย์ซีต่างทุกคนต่างบอกคีย์ซีเหมือนกันหมดนะฮะ คนหนึ่งเสียงหนึ่งคนหนึ่งเสียงหนึ่งพอมาเป่ารวมกันเป่าต่างคนต่างโทษกันว่าของคนนี้ไม่ตรงของคนนี้ตรงของคนนี้ไม่ตรงอันนี้ดีที่สุดเพราะหูฉันดีที่สุดนะครับดังนั้นการใช้เครื่องมือวัดต่างๆนะครับการใช้เครื่องมือพวกนี้เนี่ย นะครับก็เป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ไม่เกิดความสับสนวุ่นวายในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายบ้านเมืองอะไรต่างๆที่เขาร่างกฎหมายขึ้นมานะครับโดยทั่วไปแล้วก็ทำเพื่อไม่ให้เกิดความ วุ่นวายนะครับเกิดความแตกแยกความสามัคคีในชุมชนในสังคมจนถึงในระดับประเทศหรือระดับโลกนั่นเองนะฮะเขาทำมาเนี่ยทำมาเพื่อควบคุมคนหมู่มากนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นเครื่องเป็นสิ่งที่ ตั้งไว้เป็นกฎเป็นเกณฑ์แล้วเนี่ย มันก็จะใช้สำหรับอะไรที่มากๆเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ตามมาภายหลังนั่นเองนะฮะถ้าเทียบด้วยหูเนี่ยหูใครหูมันครับทีนี้ ไม่ตรงกันสักคนพอไม่ตรงกันสักคนทุกคนก็จะบอกว่าตัวเอง ถูกต้องหมดนะครับแล้วก็จะเกิดความแตกแยกเกิดความสับสนวุ่นวายในสังคม คนนี้ก็บอกว่าของคนนี้ถูกคนนี้ก็บอกว่าของคนนี้ถูกดังนั้นนะครับถ้าเราจะใช้คนหมู่มาก ใช้เครื่องมือวัดดีที่สุดครับ แล้วก็ เที่ยงตรงที่สุดครับเครื่องมือวัดยังไงมันก็ไม่หลอกเรานะครับยกเว้นมันเสียนะครับเราตั้งไว้ยังไงยกเว้นเราไปปรับความถี่มันตรงตอนตอนนี้เป็น สี่สี่ศูนย์ ถ้าเราไปปรับความถี่มันน่ะ เนี่ยลดลงเป็น สี่ สาม หก สี่ สาม ห้า อันเนี้ย มันก็จะเปลี่ยนแน่นอนนะครับ หรือว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ สี่ สอง เคยมีนักดนตรีเนี่ยบอกผมว่าลองตั้ง สี่ สี่ สอง เพราะสาเหตุเพราะเขาบอกว่าดูเหมือนเสียงมันมันต่ำไปนะ เสียงมันต่ำไป อยากให้เสียงมันขึ้นมานั้นตั้ง สี่ สี่ สอง เนี่ยถ้ามันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ มันก็จะสูงกว่าค่าปกติของ สี่ สี่ ศูนย์ อย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็ไม่มีความเข้าใจ แต่ผมก็จะตั้งแต่ ที่ เราเข้าใจเท่านั้นก็คือ สี่ สี่ ศูนย์ แล้วก็เช็คเสียงนะครับ เสียงค่าเสียงก็อาจจะต่ำบ้าง หรือสูงบ้างก็ดูที่ดุลพินิจการเป่าในเสียงที่สมบูรณ์ แล้วก็เป่ากับเพลงแล้วสามารถเข้ากับดนตรีได้ไหม นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่เสียง สูงนิดๆ ดูเสียงสูงนะครับ นะครับก็อยู่ประมาณนี้ ก็ ถือว่าใช้ได้นะในขลุ่ยรุ่นนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าถามว่าถ้าเช็คมาตรฐานอย่างเงี้ยเราเข้าใครไม่ได้หรือไม่เดี๋ยวลองดูนะพอดีมี สั่งตัวนี้มาใหม่ เป็นเครื่องเป่า คีย์ซีเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปลองโดสูง อันนี้โดสูง เดี๋ยวลองซอนนะ ซอนต่ำ เนี่ยครับ มันก็พอเล่นกับเขาได้นะครับ เล่นกับเปียโนได้ เล่นกับเครื่องดนตรีพวกนี้ได้ เล่นกับกีตาร์ได้นะครับ เราก็จะถือเป็นเป็นประมาณนี้แต่การเทียบเนี่ยด้วยหูเนี่ยบางครั้งนี่มัน สำหรับผมนะผมไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเราจะใช้เทียบกับบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเช่นการเทียบเมื่อจะเป่าเพลงนะครับเราก็ลองเทียบดูว่าเอ๊ะมันเข้าไหมมันต่ำไปมันสูงไปไหมอันนี้ใช้ได้นะครับก็สรุปแล้วก็คือใช้ได้ในบางกรณีนะการเทียบด้วยหูใช้ได้ส่วนตัวสามารถเผยแพร่ให้ผู้อื่นทำตามได้นะครับแต่ก็ใช้ได้บางกรณีถ้ามาใช้ในการทำขลุ่ยแล้วก็ตั้งขลุ่ยหรือว่าเทียบขลุ่ยเพื่อจะ สรุปว่าขลุ่ยเหล่านี้ตรงหรือไม่ตรงนะครับ ผมเห็นว่ามันยังไม่เหมาะสมนะครับเพราะเนื่องด้วยเมื่อวานเนี่ยมีลูกค้าทักมานะซื้อขลุ่ยผมไป แล้วบอกว่า ได้ฟังคลิปคลิปหนึ่งแล้ว นำมาทำตามปรากฏว่าขลุ่ยผมเพี้ยนนะครับผมก็แจ้งไปว่าเพี้ยนยังไงนะครับถามอย่างอย่างละเอียดว่าเพี้ยนแบบไหน นะครับเขาบอกว่าเป่าเสียงสูง แล้วกลับมาเป่าเสียงต่ำ เพี้ยนเสียงไม่ตรงกันนะครับ ผมก็เลยสอบถามอย่างละเอียดนะว่าเป่าลักษณะแบบไหนเป่ายังไง ก็ตอนนี้เบื้องต้นก็คือยังให้ คำตอบอะไรไม่ได้ก็ให้เป็นสองในว่าบางครั้งอาจจะด้วยน้ำลายไปอุดตันและทำให้เสียงสูงมันเสียงต่ำมันเพี้ยนสูงหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากการปิดนิ้วไม่มิดพอนิ้วได้นิ้วหนึ่งรั่วแล้วก็เสียงต่ำมันดันขึ้นไปเสียงสูงหรือเปล่าก็สันนิษฐานว่าอย่างนี้แต่ว่าขอให้ถ่ายคลิปวิดีโอ ที่เห็นนิ้วนะครับและเห็นการเป่าเนี่ยส่งมาให้ผมชมในท่อนที่เพี้ยนนะครับผมก็จะวิเคราะห์แล้วก็จะให้คำตอบได้ส่วนถ้าหากว่ามันเพี้ยนจริงๆนะก็ ผมก็ยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าขลุ่ยเพี้ยนจริงๆหลังจากที่ได้ชมคลิปได้เห็นได้อะไรแล้วเนี่ยก็จะส่งขลุ่ยเราใหม่ไปให้นะครับสองเรานะครับซึ่งเป็นขลุ่ยจริงๆเป็นขลุ่ย พี วี ซี รุ่นนี้แหละแต่เป็นสีครีมนะครับก็ยื่นข้อเสนอให้ลูกค้าแบบนี้แต่ พวกนี้เป็นบริการหลังการขายครับไม่ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่งานเสียงานไม่ดีก็ต้อง รับผิดชอบให้ลูกค้านะครับส่วนที่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องนำมาบอกกล่าวกันและมาคุยกันก็คือ คำว่าจูนเนอร์ใช้ เทียบเสียงขลุ่ยไม่ได้นะครับ เห็นเป็นการหลอกลวงหรือหลอกขายอะไรพวกนี้นะครับถ้าเครื่องมือวัดเราไม่สามารถที่จะนำมาเป็นบรรทัดฐานได้นะครับอย่างอื่นก็ยิ่งจะเป็นบรรทัดฐานไม่ได้เลยนะครับหูใครหูมันสิบหูสิบเสียงนะครับถ้ามีความเข้าใจเป็นเสียงเดียวกันหมดมันก็ดีไปนะครับแต่ถ้าหูฟังแล้วเทียบเป็นคนละเสียงก็จะมีสิบความเห็นนะครับแล้วก็จะมีคำว่าฉันถูกหมดเลยก็จะเกิดความวุ่นวายใน สังคมนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสังคมการขาย สังคมการเล่นการบรรเลงนะครับ หนึ่งวงเนี่ยถ้าจับเบสจับกีตาร์มาต่างคนต่างตั้งมาจากบ้านหมด เครื่องชั้นดีที่สุดหูชั้นดีที่สุดนะครับ เอามาเล่นก็คนละเสียงหมดเลยครับ มันก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนไอ้เรื่องขลุ่ยเพี้ยนไม่เพี้ยนนะครับ ถ้ามันเพี้ยนจริงๆเราก็ติดต่อหาผู้ขายแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ สอบถามแล้วก็ขอบริการหลังการขายว่าจะมีการเปลี่ยนการคืนหรือการแก้อะไรให้กันอย่างไรนะครับ แบบนี้จะดีกว่านะครับ ดีกว่าการนำไปพูดกันต่อๆว่าขลุ่ยเจ้านี้เพี้ยน ขลุ่ยเจ้านี้ไม่ดีนะครับ ถ้ามันเพี้ยนจริงๆ ก็ติดต่อไปหาผู้ขายก่อน แต่ถ้าหากเราไม่ได้รับบริการนะครับ หรือว่ามันไม่อยู่ในเงื่อนไข อันนี้เราก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับ แต่ถ้าหากว่า เราไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ได้รับอะไรจาก ผู้ขายเลยนะครับ เราก็ดูไปเป็นรายๆไปนะครับ ว่าพฤติกรรมเป็นอย่างไรนะครับ เป็นพฤติกรรมแบบทิ้งเราไหม ก็เราก็คงต้องซื้อทิ้งอะครับ ถ้าทิ้งเราก็ซื้อทิ้ง แล้วเราก็ไม่ต้องกลับไปอุดหนุนต่ออีก แต่ว่ามีพฤติกรรมที่โทษแต่เราอย่างเดียว อันนั้นก็ต้องพิจารณากันเอาเองนะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับ ถ้าขลุ่ยมีปัญหา โดยทั่วไปแล้วคนขายขลุ่ยหรือช่างขลุ่ยทุกคนนะครับ เขาก็จะรับผิดชอบกันตามเงื่อนไขที่เขาได้เคยแจ้งไว้นะครับ ไม่มีใครที่ ปฏิเสธการรับผิดชอบนะครับ มีอาจจะมีเป็นส่วนน้อย แต่ว่าโดยส่วนมากนะครับ รวมตัวผมเองนี่ก็จะ แก้ไขให้ลูกค้าโดยการส่งไปให้ใหม่นะครับ อาจจะสลับสับเปลี่ยนหรือมีหลายรายที่ไม่ต้องส่งกลับมาส่งไปให้ใหม่เลยมีนะครับ อันนี้มีจริงๆ แต่ว่าการ ที่เราจะตัดสินใจอะไรให้คุยกันดีๆก่อน บางครั้งเนี่ยคุยไม่เป็นอาจจะเป็นที่คนเป่าอย่างนี้ครับ เราก็ต้องยอมเปิดใจทั้งสองฝ่ายด้วยทั้งผู้ซื้อและผู้ขายอย่างนี้ครับ คลิปนี้จริงๆผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมา อบอกว่าสิ่งนั้นไม่ดีหรือสิ่งนี้ดีกว่าสิ่งนั้นนะครับ ผมจะมาบอกทุกท่านว่าการ ใช้หูหรือการใช้เครื่องนะครับ มันก็ดีทั้งสองแบบนะครับ เราสามารถที่จะใช้หูเทียบได้ เราก็ฝึกที่จะใช้หูเทียบ มันก็จะดีกับตัวเราด้วยนะครับ แต่มันไม่ควรนำมาใช้เป็นบรรทัดฐานว่าทุกคนต้องใช้หูเทียบทั้งหมด เพราะว่าหูไม่มีค่าบอกเป็นตัวเลขนะครับ หูรู้แต่เราคนเดียวนะครับ แล้วก็ การใช้เครื่องก็ต้องใช้ด้วยความเข้าใจ แล้วก็ใช้ด้วยความชำนาญด้วย ไม่ใช่ว่าลมเป่าไม่ถึงแล้วเป่าเครื่องไม่ถึง ไม่ถึงนี่คือคำว่าไม่ถึงเนี่ยหมายถึงไม่ถึงจุดโฟกัส ที่มันอยู่ใน จุดที่พอดีที่เสียงโน้ตจะสมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าเป่าแรงมากเกินไปในเสียงต่ำจนเหนื่อยมากเกินไปหรือเป่าเบามากเกินไป ทำให้เสียงไม่แตะในเสียงสูงประมาณนี้ครับ พวกนี้ต้องมีความชำนาญในระดับหนึ่งที่จะ นำมาเทียบไม่ว่าจะเป็นหูหรือว่าเครื่องนะครับ ต้องมีความเข้าใจเป็นอย่างดี แต่แท้ที่สุดแล้วก็อยู่ที่ทุกท่านจะพิจารณากันเอาเองว่า เราเหมาะสมกับสิ่งไหน แล้วก็เราสมควรที่จะฝึก ในการเทียบเสียงด้วยวิธีใดนะครับ หรือเราอาจจะฝึกเทียบเสียงทั้งสองวิธีก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ยังไงผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในการฝึก ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในการเป่าทุกท่านทุกคนครับ เดี๋ยว ลองฟังเสียงขลุ่ยมหากาฬนะครับ ขลุ่ย พี วี ซี ฝึกหัดราคาประหยัดนะครับ จากผมสัก หนึ่งบทเพลงนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป่าเพลง ใจรักครับ ใจรักครับ สุชาติชวางกูลนะครับผมผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับ ถ้าทำสิ่งใดด้วยใจรักแล้วนะครับ ทุกท่านจะประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ